สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ที่ลำปาง เกาะคา โอ้น้ำในแม่น้ำเต็มเลย เดี๋ยวลงไปตกปลา ฝนมันลงไปหน่อยๆ เดี๋ยวจะหากาแฟกิน มาอยู่นี่อากาศมันสดชื่น หายใจคล่อง ดีเดี๋ยว เช้าละหากาแฟกินดีกว่า เดินลงมาข้างล่าง ไปดูน้ำ พี่ก็บอกปลาเยอะ แต่ใช้ไส้เดือนตก เดี๋ยวต้องหาไส้เดือน เดี๋ยวไปหลังบ้านก่อนดีกว่า ชงกาแฟเดี๋ยวผมพาไปกินตรงนู้น ไปนั่งนู้นก็ได้ นั่งมุมเนี่ย หรือว่าน่าจะนั่งข้างบนนี่ก็ได้
นั่งข้างบนนี่แหละนั่งได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวผมจะไปตกปลามุมนั้นอ่ะ
โอ้ยน้ำมาเยอะเลยอ่ะ
ปลากดเยอะแน่เลย อยากได้ปลากระมัง
ปลากระมังตกบ้านอีก
ปลากระมัง นี่หลังบ้าน ดูหลังเพื่อนๆมาก็พักได้ นี่ก็มีห้อง มีห้องกว้าง เรือก็มีไม่ได้เอาลง นานๆได้มาทีปีนี้ปีนึงแล้ว ปีนึงเต็มๆนี่เรือก็มี นี่ <coughs> เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยววางเครื่องใหม่เอาแรงกว่าเดิม อันนี้มันก็วิ่งเร็วแหละแต่ว่ามันยังไม่แรง ลำนี้ไม่ได้เอาลง จอดนานเลย เจ็ตสกีก็มี มันจะเอาลงอยู่วันเนี้ย <coughs> เสร็จก่อนจอดนานเป็นปีแบตหมดแล้วมั้ง เนี่ย อะไรอีก เดี๋ยว หาขนมกินเดี๋ยวไปตลาดเช้า ที่นี่เขามีตลาดเช้าที่ขนมอร่อยมาก <coughs> เดี๋ยวโต๊ะไปวาง ตกปลา หากับข้าวก่อนตอนเช้าๆเนี่ย อุ๊ย หากับข้าวก่อนนะเช้า อุปกรณ์เรามีเพียบในห้องก็เพียบ เดี๋ยวว่าจะเอาเรือลงก่อน ไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่า ไม่ได้เตรียมเลย บ้านนู้นเขาก็มีเรืออยู่ เรือหลายลำอยู่ ไปนะครับ ทางหลังบ้าน <coughs> ปกติผมจะแวบเอามอเตอร์ไซค์มาแต่หน้าหนาวนี่มันจะฟินกว่านี้อีก โอ้ยหนาวสุดๆเลยหน้าหนาวอะแต่ตอนนี้มันเริ่มจะ หนาวแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเบ็ด
นั่นไม่วาง กำลังขึ้นนั่นเนี่ย
ขึ้นเมื่อคืนนะพ่อ ขึ้นเมื่อคืน
ขึ้นเมื่อคืนเลยเหรอ โอ้
ปลากำลังเยอะไหมพ่ออย่างนี้ ปลาเยอะ
ปลาเยอะเมื่อวานก่อนโอ้ปลาชะโดปลา อะไรนะหลายอย่าง เดี๋ยวนี้มันไปอยู่ฝั่งมัน
อ๋อฝั่งปลาเหรอฝั่งนี้คนกวนมันใช่ไหม
ฝั่งนี้ของกวน
เอาเรือลง ทำอะไรจ๊ะ นี่แจ๋วเหรอจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวปลูกหญ้าหมดละ ปลูกหญ้า สองปีไม่ได้สร้างอะไรเลย นู่นตรงนู้นบ้านตรงนู้นมีหลังหนึ่งนะ ตรงฝั่งนู้นขึ้นข้างบนนี่อีกหลังหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวตรงนี้กำลังจะทำเทเลสเนี่ย ทำเทเลสยื่นออกไปถึงนู่นเลย ผมจะวางโต๊ะตรงนี้ เดี๋ยววางโต๊ะตรงนี้ เดี๋ยววางโต๊ะตรงนี้เดี๋ยวจะตกปลา เช้า ไปดูหนังแจ๋วก่อนนะ นี่ดินถม
คืนกรุงเทพอาจารย์นี่ละว่าตกผ่านตกแล้วอะฝนไม่ตกเลย
กรุงเทพแรงเหรอ
อืม
นี่ พานางแจ๋วมาด้วย นี่นางแจ๋วพานางแจ๋วมาถูบ้านเนี่ย
ซื้อทุกอย่างให้เธอ
<laughs>
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
ฝนมันเยอะ โอ้ยป้ายนี้พังหมดแล้วเนี่ยห้อยขึ้น
ลำปางหนาว ลำปางหนาวมากอะ
โอ้โหตอนมาแห่เหือทิกทิกทิกเลยหนาวมาก
ลำพังหนาวกว่า
เช้า แล้วหมุนรอบๆว้าว
โอ้ยน้ำเยอะมากเลย น้ำมาน้ำท่วมรอบที่ห้าแล้วเนี่ย
ท่วมที่ไหนนะ
ที่เนี่ย ที่มันขึ้นถึงถนนอ่ะ
มันท่วมในแม่น้ำเหรอ
อ่ะ
ท่วมแม่น้ำด้วยเหรอ
อู้อู้
โอ้ไม่เหมาะเลยพื้นนี้ หรือว่ารองเท้าเราไม่มีดอกยาง
ใช่ของฉันไม่เห็นใจ
อ๋อดอกยางไม่มีแล้วต้องเปลี่ยน
ปูไม้ปูไม้สักให้หมดเลย
นะ ปูไม้ แต่ไม้สักอ่ะ ผมจะเก็บไว้ทำตรงนู้นหรือว่าจะปูไม้หมดเลย แต่พื้น
ตรงนู้นนะทำประมาณสามหลังสี่หลังอะ
สี่
ทำเป็นห้องห้องห้องอะ
แล้วทำทางเดินตรงนี้ ทำทางเดินตรงนี้เดินไปนี้ ทำไอ้เทเลสแบบกว้างๆกันนะเนี่ย
ไกลบ่ค่ะ
เดินมาอย่างนี้
โอ้ยนี่กว้างไปเปล่าคะ
อันนู้นน่ะสูงไปหรือเปล่า
นะ
ไอ้เทเลสเนี่ยผมจะทำให้ติดนี่
โอ้ยสูงไหมน้ำค่ะ
เหรอ
นั่นแหละแค่นั้นน่ะกำลังดีขึ้นสองคันบันไดสองขั้นพอ
แต่ทำให้ผมทำให้ออกนี่นะ
อืม
ทำให้ถึงเนี่ย ทำ
โอ้แต่ต้นไม้ทิ้งเยอะดิ
ไม่ต้องตัดต้นไม้มันเพราะว่าอ้อมเอา
อ้อมเอา อ๋อ
เวลาปูแผ่นนะอ้อมเอาแล้วก็เผื่อให้มันโตหน่อยแต่ว่าต้นเล็กๆอย่างเงี้ย
คุณไปดูข้างหลังนะ
ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย
ต้นสักหักหมดแล้วข้างหลัง
เหรอ
พายุเข้าแถวบ้านไม่คิดอ่ะ
ที่นู้นน่ะ
เออเหลือแต่ต้นพวกต้นมะขามต้นเนี้ยต้นหนัก